ฮัลโหลว่าไง
นี่ลูกๆอยากคุยด้วย
ดาดาผมคิดถึงมามา
ป้ารักลูกไม่เท่ากันอ่ะ
คิดถึงเหมือนกันนะ และเสียดายนะวันนี้แม่ต้องทำงานแล้วว่าเขาเรียกว่าไปตอนนี้ใกล้จะถึงบริษัทแล้ว
แม่ไม่ทำไม่ได้เหรอ
อะไรอะไม่ไหนจะใครอะ
อ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะหมามา
อ๋อโอเค
ถึงสวนสนุกแล้วใช่แค่นี้นะ
โอเค
โอเค มาแล้วลูกๆจะเสียงดังกันทำไมเนี่ยคุยกับมาม่าก็คุยให้มันพูดสุภาพหน่อยอยู่กับป๊าป๊าพูดคำหยาบก็ได้แต่อยู่กับมาม่าต้องสุภาพเข้าใจไหมลูกๆหืม
มาก
พูดคำหยาบได้เหรอครับ
พูดได้ไหนพูดสิไม่ได้
ไอ้แม่ดีม
พูดเล่นอะไรนะ
ที่อะไรป๊า
อุ้ย เฮ้ยลูกๆเราไปคุยกับเขาไหมให้มันเขาคุยกับถังขยะ เอาไหม
เขา
เป็นขยะป่ะครับ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ขยะลูก
อุ้ย โอ้โหรุนแรงมากพี่
เดี๋ยวป๊าป๊าไปชวนคุยโอเคไหม
โอเค
หนูจ๊ะ หนูจ๊ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแล้วทำไมหนูมาคุยขยะลูก
อ๋อ
หึ
หนูไม่มีอะไรจะกินนะคะหนูก็เลยมาคุ้ยขยะกินเห็นไหมคะเนี่ยหนู
เอา
มีพิซซ่ามีไอติมกินด้วย
แล้วทำไมไม่ เอางี้เดี๋ยวลุงเอาเงินให้เอาไหมไปหาอะไรกินกินขนมเอาไหม
จะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรลุงใจดีอันเนี้ยอยู่กับลุงบ่อยเฮ้ยอย่าฟ้องไม่เอา อยู่กับลุงไหมอ่ะหนูอยากมาอยู่กับลุงไหม
อะไรอ่ะ
เอางี้หนูไม่ป๊าป๊าแค่จะให้เงินเขาเฉยๆค่าขนมไง
ไม่ใช่ อ่ะ
เออเขาอาจจะหลงทางกับเพื่อนๆฮะ
ก็ ขอบคุณมากนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับเจอกันนะครับ
ค่ะ
ครับเร็วๆลูกๆ
กูได้เงินแล้วแก
เอาอีดอก
ว้าว
<laughs> ป๊าป๊าโดนหลอกอ่ะ
โง่ไง
อุ้ย นี่ทำไมต้องด่าป๊าป๊าด้วยอ่ะ
ก็ป๊าละป๊าไม่รักหน
ป๊าป๊า ป๊าป๊าอยากเป็นคนใจดีอ่ะป๊าป๊าผิดเหรอ
ู ป๊าไม่รักอูมา
ป๊ารักอุมาที่สุดเลยไม่รักไอ้อุกแล้วโอเคไหม
โอเคเดี๋ยวรู้นะไอพี่โอ
ยอกอุกไม่รักเท่ากันไงรักเท่ากันไม่ดีเหรอ รักเท่ากัน
ใช่เหรอ
เอาสมมติอุ้ย
รักจริง
ลูกๆ
อยู่
เจอไว้ลูกไปเอ็ม
ที่ไหนเหรอ
ลุงครับรักผมเป็นลูกแทนไหมครับ
ไม่เป็นไรลง
ชื่อดีเหรอ
โอ้ยปากเหม็นมากเลยอะลูกไปเร็วหนีมันดีกว่าปากเหม็นมากเลยอะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเฮียเฮ้ย
สวัสดีครับฟู
นี่ใช้ดอกบัวคู่หรือดอกบัวขี้เนี่ยครับเหม็นมากเลย
บอกไว้ก็คู่บอกไว้ก็ขี้
ป๊าหนูไม่ไหวไปเถอะ
ไว้เจอกันนะครับโอ้ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ไม่คุยไปครับ
ลอยไปถึงนี่เลยป๊า
ไปลูกๆปากเหม็นมากเลยอะไอ้เหี้ย
ครับ
มาดูครับ สวัสดีครับ
เข้าเลยได้ไหม
ยังเขาไม่ได้ลูก
อ่ะอ่า
สวัสดีครับ
ผมไอ้นี่ครับจะเข้าไปเล่นสวนสนุกกับลูกๆอะครับ
อ๋อ
มีเด็ก ลูกๆกดให้แล้วครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
อ๋อทั้งหมด 300 บาทครับ
เด็กหนึ่ง เด็กหนึ่งผู้ใหญ่สองเฮ้ยเด็กสองผู้ใหญ่หนึ่งเฮ้ย เด็กหนึ่งผู้ใหญ่สองถูกแล้ว
โอเคครับ 300 บาทครับ
ผู้ใหญ่สองเด็กสองครับ
300 บาทนะครับโอเคพอดีเลยครับนี่ครับไม่ต้องทอนนะครับเพราะ 300 พอดีครับเฮ้ยมึงปากเหม็นนะมึงไปแปรงฟันยังเนี่ย
เรียกผมด้วยได้ไหมครับ
อุ้ยวัยรุ่น FiveM เนี่ยอะไรเนี่ยคนอื่นเขาปากหอมกันหมดนะรู้ว่าวัยรุ่น FiveM อ่ะเขาปากหอมกันหมดนะเราปากเหม็นคนเดียวเนี่ย
เราซื้อเป็ดจีห้าครับ
โอ้ยเฮ้ยเอาเงินไปซื้อยาสีฟันนะลูกอะไป
เอ้ยครับครับ
ไปเร็วอุกลูกมาลูกไปเร็ว
เหลือมา 16 บาท
มาตรวจโควิดก่อน
กินเหมือนหนูตายเลย
<laughs> ตรวจโควิดนะไม่มีใครเป็นนะโอเคไปไหนลูกๆอยากเล่นอะไรกันหืม
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้นะเอาไปเร็วๆอุ้ยอุมาลูกรักไปกันเถอะไปเร็วๆเอา
น่าเล่น อ้าวไป
อุกด้วยไงอุกก็ลูกรักของป๊าป๊าไงมาเร็วครับเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอย่าพามาม่ามาด้วยโอเคไหม
เนาะ แบบนี้นะ โอเค
มาเล่นกันเล่นกันนี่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  นี่อ่ะใครอยากไปก่อน คนเล็กไปก่อนไป
น้อง
ไม่คนพี่ต้องเสียสละให้น้องไปก่อนเลย ไปอ่ะอุกมาขึ้นเลยลูกเอา อุกอยู่ไหนโอ้ ไอ้ อุกเขาไปทางนู้นไอ้คิวมา โอ้ไอ้ อุกอย่าโดนจ่ายค่าปรับนะลูก เจอผู้คนด้วยสวัสดีครับ อันนี้อ่ะอีกไหม
อีกสิ
อันนี้เอาไป
แล้วคุณนั่งติดเขาเลยไหมเป็นชิปได้ไหม
เป็นชิปได้เลยลูกครับ
โอเคค่ะ
อยากเล่นตรงไหน
ผมอยากนั่งตรงนี้
นั่งเลยสั่งให้เขาลุกเลย
เนี่ย ลุกดิ ลุก
ลูกกูมาเฟียจังเลย
ลุก
ทำไมลูกคุณมาเฟียจังเลยครับผม
ไอ้โหฟ้า ลุก
ลูกผมซนอย่างนี้นะครับมัน
ก้มก้มก้ม
เด็กๆอะเนาะครับ
ก้มเลยก้มเลยสูงตีเลย
<laughs> อยากตบนี่ได้ใครวะเนี่ยฮะเรื่องการตบเนี่ยลูก เอาเฮ้ยมองอะไรเอาก้ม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  มองหน้าหรอมองหน้าหรอ
เดี๋ยวคุณผม
เปล่าครับเชียร์ลูกมันแรงครับ
อ๋อโอเคครับ
มีแต่เชียร์พ่อมันแรงเชียร์ลูกมันแรงนั่งลูกกินข้าวเร็วๆเร็วๆมา
ป้าเก้าอี้มันเตี้ยมากเลยป้า
ลูกอยากไปไหนต่อบอกป๊าได้เลย มันเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ติดคอเขาป้า หนูต้องช่วยเอาออกไหม
หน่อย
เขาเป็นใครเอา
น้ำน้ำ
โคก เอาครับเอาน้ำนี่
น้ำ
โอ้โหโอ้โหโอ้
ครับ
โอเค thank you ไปละ
แล้วจะขำแต่แรกทำไมล่ะครับ <laughs> ไปไหนครับมาก่อนครับกูยังงงเลยมึงเป็นใครเนี่ย
โห
คุณเป็นใครเนี่ยครับโอ้ยตัวตลกหรือเปล่าลูกๆอยากดูตัวตลกไหม
อยากดู
เละ
อยากดู อยากดู
นี่ ใจเย็นนะไอ้นุ่มไอ้น้องไอ้น้องใจเย็น
ไหน
อยากด
โชว์มายากลหน่อยคูรับพี่หนวดเร็ว
ดู เดี๋ยวเห็นนวดไหม
ครับผม
เห็น
เนี่ยผมเนี่ยจะเอานวดผมเนี่ยก๊อปปี้ไปใส่ตรงจุดกระจู่คุณ
เอ๊ะ
ก้มก้มก้ม ก้มเด็กอยู่เยอะเด็กอยู่เยอะ
เป็นมายากลไงครับ
มันมีอยู่แล้วไอ้
เล่นหนวดเขาได้ไหม
ไม่ได้ลูกไม่ได้
เนี่ยดึงสักเส้นสองเส้นเนี่ย
เอาไอ้หนู
ไม่ได้ลูกดาจองมึงดาจองอะไรอุมา
อุมาดาเจ้าไหนป้า
ป๊าป๊าติดซีรีส์ไหน
เล้งเข้ามาเล้งเข้ามา เย็นนี้
เข้ามากันเต็มอยู่เนี่ย
เย็นนี้
เข้าไปแล้ว
การละครสุดนะถึงการตัดหัวคน
ตัดหัวคน
ใครอยากไปดูดูละครได้นะ
ตัดหัวคนดูกันไหมลูกๆดูกันไหม
ตัดหัวป้าได้ไหม
ลูกตัดหัวป้าไม่ได้สิไม่ได้ ไปดูกันดีกว่า
เล้ง
ไปตามพี่หนวดไปเร็วลูกไป
ไป
ตามมา
เร็วให้จับหนวด
กันเถอะ
ใคร
ดูน่ากลัวจัง
ถึงก่อนให้จับหนวดคนแรกเลย
ไปแล้วใครอยากจับหนวดไปเลยไปคนแรก นี่ไง
ได้
นั่งไหนนั่งบนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่มานั่งตรงนี้แล้วลูกมานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้มาเร็ว
โอเคตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เด็กๆไปนั่งตรงนั่งนี่ด้วยกันไปอย่าป๊าป๊านั่งกับ
แรกนะครับ
แก่
ผมขอเชิญคุณเสื้อคุณหัวสีเหลืองด้านหลังเนี่ยปิดประตูให้หน่อย
เอา
เฮียเป็นมายากลเองได้เป็นมายากล โชว์แรกเนี่ย
โอ้ว้าวว้าวว้าวยอมไปเลยว้าว
น้องสาวทำไมลูกใครทำไมปัญญาอ่อนแบบนี้ ยังไม่เห็นเริ่มเลย
ขอโทษด้วยนะครับลูกผมเองครับ
ลูกไงคะ
โอ้ยลูกพูดอย่างนั้นไม่ได้ไม่ดีนะอย่าฟ้องหมามานะ ไปชมเลยนู่นเร็วๆอุ้ยขอโทษ
คนไหนเป็นเด็กลุกขึ้น
กูยังไม่ได้นั่งเลย
ไอ้ห่าเฮ้ยชิบห้าไอ้ตัวแค่นี้มึงขนาดมึงโตแล้วเนี่ย นั่งลง
นะ
ไม่เห็นหนังซิ่งหนีกันไหม
ซิ่งไหนอะ
นี่
ว้าว
เห็นที่ไหน
อะไรอะ
ไอ้
มึงโอ้โห
ไม่น่าเล่นมากเลยอะ
ใจกล้ากันแท้
เจ้าเดี๋ยวพี่เชิญขึ้นมามึงอย่ารีบร้อนสิ แม่ทำเหมือนไม่เคยเห็นระเบิดเลยพวกมึงอะ
เฮ้ย
ไอสัตว์เหมือนเดิมเลย นี่เป็นระเบิด10 วิมันจะระเบิดดังตูม
อุ้ย
เป็นไงล่ะ perfect เดี๋ยวแล้วก็จะมีอีกสิ่งหนึ่ง
อันนี้เกิน10 วิแล้วนะครับยังไม่ตุ้มเลย
ยังไม่กด
ยังไม่กด
นี่ที่สำคัญ
อุ้ย
ตัดหัว
ตอนแรกอะตัดหัวสักพักเนี่ยเอาไว้ตัดหนวดตรงเนี้ยเอาไว้เล็มเอาไว้เล็มแบบเนี้ยตัดหนวดตัดหนวดได้ไหมใครอยากโตมามีหนวดสวยๆเหมือนพี่ได้มาตัดที่นี่ได้
รู้จักพี่โกนหนวดไหมคะ
มันไม่สวยนะตะโกน ข้อเชิญเด็กสองคนเด็กผู้หญิง คนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาเลย
ไปเร็วอุกลูกอุกกับ
ผู้หญิงมีคนเดียว อุกกับใครนะ
อุกกับอุมาร
คนในเป็นเด็กผู้ชายเป็นในโลงศพเลยจะมีศพคุณตาคนเก่านอนอยู่นอนเลยส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ยเอาหัวมาห้อยตรงนี้
เฮ้ย
ถ้า
เกิดพลาดขึ้นมาครับ
ขึ้นมา
อะไรนะ
รถพยาบาล
โอ้โหมึงไม่ให้ความปลอดภัยลูกกูเลยเหรอ
เปล่าเราเล่น safe ทุกจุดไม่มีข้อผิดพลาดโอเคลงมาลงได้อันนี้ก็อ่ะเอาว่ามาแล้วก็อีกสองคนเนี่ยมานี่เลยครับลุกขึ้นมา คนหนึ่งเนี่ยเห็นตรงไข่ระเบิดปะดึงอีกคนหนึ่งตะครุบเลย
ว้าว
โอเคใครจะตะครุบ
เฮ้ยพวกคุณถ้าเกิดลูกพวกเราตายขึ้นมาทำไงอ่ะ
หาสิคะ
ผมว่ามันเป็นแค่มายากลนะครับ
มายากลเหรอ
อย่าคิดมากเลย
แต่มันดูน่ากลัวจริงดูไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะ
เออมันไม่น่าไว้ใจไง
แต่มันก็ดูไม่น่าไว้ใจจริงๆนั่นแหละ
เอาไงดีเราถ่ายคลิปไว้ก่อนไหมเพราะว่าดูจากหน้าตาแล้วเหมือนจะเป็นโจรไงไม่รู้อ่ะเหมือนไม่ใช่ตัวจริงเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ก็
ลูกหายเฮ้ยลูก
ลูก
ไปไหน
แล้วอะ
มีทางออกตรงนี้
ลูกพ่อ
เฮ้ยมันอยู่บนรถตู้เฮ้ยมันเป็นโจรจับเด็กมันเคยนี่ลักพาตัวเด็ก
แล้วรวยซวยแล้วมึง
ลูก ลูกเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปช่วยเราป๊าป๊าก่อน
คนพัน
คุณวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยไอ้คุณขายไอ้เหมียวอ่ะขายเจ๊เหมียวไปหยิบรถมาเร็วๆไป
เอา
เร็ว
ดักไปทางนู้น คุณไปกับผมทางนี้ ไปไหนแล้วอ่ะมันไปนู่นมันไปนู่นตามมันไปตามมันไป โอ้ลูกอย่าเพิ่งตายนะลูก มาลูกเอา มึงเสร็จกูมึงจะไปไหน
ไปด้วยหัวจะแตก
เราตาย
อุกลงมาลูกอุกลงมา
อยู่นี่ป้าพี่อุกอยู่นี่
เอาป๊าป๊าลงจากรถไม่ได้ลูก
เอาแล้วกูได้เลขาไทยคนแล้ว
ชิบหายแล้วกู
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่ตามหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจก็คือ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้ง